Count per minute สองร้อยแปดสิบหก
ครับเร็วๆพี่
สี่ร้อยเก้าสิบหก สี่ร้อยเก้าสิบหก หกร้อยสี่สิบ ผมก็ถอยดีกว่า ผมเคยลองแล้ว แล้วก็น้องกอล์ฟเคยลองแล้วไปประมาณเท่าไหร่นะกอล์ฟ พันต้นต้นเมื่อวานพี่ลองประมาณสองพันขึ้นไปประมาณพันเก้าสองพันถ้าจ่อไว้นานๆ
พันต้นต้น
ครับ พวกเราให้มาให้ดูเฉลยเองเดี๋ยวครับมันคืออะไร แล้วแล้วผมคงจบตรงนี้ไปงั้นผมอ่านให้ฟังก็ได้ เครื่องมือนี้ชื่อ Inspector Alert Subtitle ก็คือ Nuclear Radiation Monitor วัดรัง
ทดสอบนิวเคลียร์
วัด วัดรังสีแกมมาที่ออกมาจากอะไรก็ตาม
ทีนี้เรากำลังกลัวๆกันอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ข่าวโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เซนไดอะไรก็ตามนะครับประเภทว่ามีผักขมปนเปื้อนนิดนึงอะไรก็กลัวหมดตอนนี้อาหารก็ไม่กล้าส่งโออิชิก่อนก่อนคนก็ไม่ค่อยเข้าเข้าไปกินนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนจริงคือก้อนสารกัมมันตภาพรังสีพูดง่ายๆเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็ส่งแขวนกันทั่วประเทศไทยตอนนี้นะครับมีหน้าคนไทยจะเป็นหมันมากขึ้นนะฮะสังเกตนะฮะบอกว่าแรงมากครับโทเรียมสองสามสองถึงสองร้อยห้าสิบเท่านะครับยูเรเนียมสองสามแปดนะครับถึงสิบสี่เท่านะครับจริงๆถ้ามีเวลาอาจจะได้คุยเรื่อง pseudoscience ใหม่ล่าสุดหนึ่งเรื่องอันนี้ใหม่มากเลย มาจากกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าจะทำสมุนไพรรางจืดกำจัดสารรังสีโหย ผมผมไม่กลัวโดนฟ้องอยู่แล้วนะครับโอเคอ่านะครับ
เอกเอก เอกเอกเหลือไว้บ้าง
เปลี่ยนเรื่องโอเคจะไม่จบแล้วเดี๋ยวพี่ชิมพี่ชิมไม่ได้พูดอ่ามาขอไปนิดนึงครับพูด
เหลือไว้ ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าเหลือพวกเดียวกันไว้บ้างกระทรวงสาธารณสุขไว้ก่อน
เออใช่นะลืมไป นะครับโอเคครับนี่จะจะบอกว่าเป็นแร่โมโนไซต์นะครับจริงๆจริงๆถ้ามันมีพลังอะไรออกมาจากไอ้ก้อนนี้ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าไม่มีอะไรเลยนะผมนึกว่าเป็นแค่ก้อนโลหะธรรมดานะครับถ้าจะมีก็คือรังสีแกมมานั่นเองซึ่งน่ากลัวมากปกติเราก็คือเราต้องคอยระวังอย่างดีใช่ไหมครับแต่นี่เรากำลังขายพวกนี้ไปทั่วเลยนะครับต่อไปครับ นะฮะแต่พปสพอโดนทางด้านมอออกมาพูดก็เลยเริ่มมีเอกสารออกมาบ้างที่เป็นเอกสารจากปปสเองก็บอกว่าไอ้ที่บอกว่าหินเนี่ยเป็นผงบดจากผงลาวาความจริงแล้วมันก็คือการใช้สารกัมมันตภาพรังสีขึ้นมาซึ่งอันตรายมากนะครับปริมาณอันตรายที่เป็นอันตรายต่อร่างกายได้นะครับคุณปปสก็ยืนยันมาซึ่งน่ากลัวมากนะครับต่อไปครับฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็ต้องขออนุญาตเฉลยทริคทั้งหมดดูเพื่อจะได้เห็นภาพว่าการขายของในเชิงเดี๋ยวนี้ pseudoscience ไม่ใช่แค่การแค่ยกวิทยาศาสตร์มาอ้างอิงเฉยแต่ไม่ใช่ trick ต่างๆในการลวงนะครับเอ่อ อี คิว ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม อี คิว มามานะครับ นะฮะบรรดาชาวบ้านก่อนทั้งหลายออกมาเจนี่คนดังอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวต้องมามาโชว์เหรียญลงโลกกันทุกนี้ โอเคครับโอ้โหวันนี้มันหล่อมากกางเกงเท่มากนะครับไม่ค่อยได้เห็น อี คิว เท่แบบนี้นะครับโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น harmonic energy oscillation นะครับเรื่องของการสั่นไหวของพลังงานนะฮะฉะนั้นจริงๆแล้วคือว่า อี คิว กางแขนนะครับแล้วก็ยกขาขึ้นเมื่อกี้นะครับเขาเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงคนหนึ่งทีเดียวเชียวนะครับเราเล่นกับสมดุลร่างกายคือจุดศูนย์ถ่วงหรือ ซี จี นั่นเองซึ่งถ้าเกิดปกติศูนย์ถ่วงก็คือในร่างกายแต่ถ้าเราดึงให้จุดศูนย์ถ่วงออกนอกร่างกายเราก็จะล้มได้โดยง่ายเวลาผมทำท่าถ้าผมฝึกมาดีๆผมต้องทำท่าดูเหมือนกับผมกดลงแต่ความจริงแล้วผมดึง อี คิว ไปข้างๆแค่นั้นเอง หลักการง่ายมากอย่าฝืนลูกอย่าฝืน เดี๋ยวไม่เหมือน นะครับไม่มีอะไรนะผมพูดเล่นๆนะครับแต่นั่นคือในขั้นในชั้นแรกที่เราพยายามจะแกล้งเขาเราต้องพยายามดึงเขาออกจากจุดศูนย์ถ่วงนะครับอ่าโอเคหันไปข้างทำมือประสานด้านหลังมือประสานด้านหลังนะครับหันไปทางด้านนู้นหันไปทางด้านนู้นจะได้เห็นนะครับเช่นกันนะครับเวลาผมดึงผมไม่ได้ดึงลงตรงๆเหมือนที่ผมพยายามดึงผมดึงไปข้างหลัง ฉันบอกก็เลยต้องล้มชัวร์ๆอยู่แล้วมันออกนอก ซี จี ออกนอกจุดศูนย์ถ่วงไปนะครับโอเคกลับไปท่ากางแขนเมื่อกี้นะครับนี่ถ้าผมจะต้องทำอีกทีทำยังไงแทนที่ผมจะดึงไปข้างๆหรือผมจะกดลงแฟร์ๆนะครับผมดึงมาทางด้านเข้าหาตัวเขา มันคือการย้าย ซี จี ให้มีอีกฟากหนึ่งซึ่งมีขารับน้ำหนักอยู่แล้วยังไงมันก็ไม่ล้มให้ผมดึงสองแขนก็ไม่ล้มนะครับโอเคหมุนด้านข้างนู้นนะครับ เช่นกันครับผมไม่ดึงไปข้างหลังให้เขาล้มนะครับผมผลักไปข้างหน้าฉันไม่ว่าผมออกแรงก็ตามเขาก็จะไม่ล้มนะครับอันสุดท้ายคือเรื่องของการยืดหยุ่นนะครับหมุนโตกลมขนาดนี้จะหมุนได้ขนาดไหน <laughs> ไปทางด้านนู้นหันไปทางนู้นโอเคแขนยกขึ้นหนึ่งข้าง เอาทางด้านนู้นกันแขนด้านนี้ก็ได้ครับฉันถ้าเขาหมุนไปปึ๊บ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 สุดยังสุดยังสุดยังได้แค่นี้เหรอ เมื่อกี้เขาได้เยอะเยอะนะครับโอเคนะฮะฉันจริงๆก็คือมันเล่นกับการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นของเราเองนะครับฉันรอบแรกเข้าไปได้แค่นั้นนะครับลองดูรอบสองครับ มาอีกนิดนึงแล้วนะครับ นะฮะ ลองดูรอบสามนะครับ มานี่เลยครับโอเคนะครับตบมือให้คิวหน่อยนะครับ เรื่องเรื่องต่อไปมีอะไรบ้างนะครับคัตเตอร์นะครับจริงๆแล้วอันนี้เป็นผมต้องการโชว์เรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ลวงโลกตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องวิทยาศาสตร์ลวงโลกเรากำลังเจอยุคของไสยศาสตร์ลวงโลกด้วยเช่นหลายๆคนจะบอกว่าสามารถสักคนนะครับแล้วสามารถจะทำให้มีดดาบฟันไม่เข้าได้อาจารย์ชื่ออาจารย์แมวกันภัยเนี่ยนะฮะ ไม่รู้จักใช่ไหมนะครับ <laughs> นะฮะฉันถ้ามีโอกาสโชว์วิดีโอคลิปจะเห็นภาพเขาก็จะเล่นต่างๆว่าเนี่ยเอามาคัตเตอร์คมมากอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาคนที่สักมาแล้วก็ไม่สามารถฟันเขาได้นะครับ ผมโยนคัตเตอร์ทิ้งไปไหนแล้วล่ะ นะครับโอเคอยู่ตรงนี้นะฮะจริงๆมันเล่นได้หลายมุกมากๆเลยผมถามพวกนักมายากลมาในนั้นมีตั้งแต่เอามีดดาบพระใหญ่ๆมาเลยแล้วก็มาฟันให้ดูว่าฟันไม่เข้าแต่จริงๆแกสลับดาบ แกเอาดาบมาสองเล่มแกเอาดาบเล่มคมขึ้นมาโชว์แต่จริงๆแกก็แกล้งสลับเอาดาบเล่มทื่อขึ้นมาฉะนั้นที่คุณต้องทำคือคุณต้องเอามีดเนี่ยนะครับไปฝนให้มันทื่อ ให้มันทื่อเข้าไว้แต่มันมองดูมันก็จะดูเหมือนคมใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วก็เอาใบมีดเนี่ยไปซ่อน ทำเป็นเหมือนกับเป็นใบมีดใหม่แล้วก็ออกมานะครับถ้าเกิดอยากให้มันให้มันโชว์กว่านั้นคือในช่วงต้นเนี่ยก็คือฝนให้ให้ทื่อด้านหนึ่งแต่ข้างล่างทิ้งให้คมไว้ ฉะนั้นตอนแรกออกมาเนี่ยครับก็คือชักให้สุดแล้วก็ตัด ตัดด้วยตรงส่วนที่คม แต่ส่วนตอนที่มาทำอีกทีนึงก็คือเอาเฉพาะตรงที่ทื่อมาฟันก็ฟันไม่เข้าแต่ อย่าเล่นครับอย่าไปเล่นเองที่บ้านเพราะว่าผมเองก็ยังเลือดเข้าเลย นี่เข้านะฮะสังเกตไหมฮะเพราะผมเตรียมตัวมาไม่ดีคือจริงๆมันต้องฝนจนถ้ามันทื่อจริงๆถึงจะเล่นได้นี่พอได้เข้าบ้างนะครับฉะนั้นอย่าไปเล่นเองที่บ้านแต่อยากให้เรารู้เท่าทันของพวกไสยศาสตร์ลวงโลกผมเรียกว่าสูโดไส เราไม่ pseudo sci ใช่ไหมครับเราไม่ pseudo ใสอันนี้ยืมคำที่ชิวมานะเป็นไสยศาสตร์ลวงโลกเล่นกับมายากลเมื่อสัปดาห์ก่อนมีรายการวูดดี้ได้ได้ดู นะครับไปสัมภาษณ์พระที่เชียงใหม่มีการนั่งสมาธิจริงพอมาด้วยนะแต่ไม่เวลาเล่นแล้วนะฮะเอาเอาที่จุ่มน้ำมนต์จุ่มในน้ำแล้วสะบัดออกไปเป็นพระธาตุพระธาตุพระธาตุออกไปเต็มเลยนะฮะโอ้เราเอากล้องความเร็วสูงเราก็จับจากในคลิปวิดีโอก็เห็นชัดว่าจริงๆแกยัดไว้ข้างในอะฮะแล้วก็สะบัดสะบัดออกมาแล้วก็ยัดยัดใหม่ใต้จีวรแล้วก็สะบัดสะบัดออกมาแต่แค่นี้ทำไมวูดดี้ดูไม่ออกไม่เข้าใจนะครับนี่คือ pseudo sci นะครับอันสุดท้าย อันสุดท้ายก็คือเรื่องของเมื่อกี้น้ำกรดนะครับเวลาเขาหลอกเราเขาจะบอกว่าเป็นกรดอะไรก็ตามที่ฟังเข้มข้นมาเช่นไฮโดรคลอริกซัลฟูริกต่างๆนะครับฟังดูน่ากลัวมากแล้วเขาก็เอามาแล้วก็ทดลองให้ดูใจเราไปอยู่ที่ตัวน้ำพลังพิเศษต่างๆแต่เราลืมคิดว่าไอ้ที่เขามาเทเนี่ยมันกรดจริงหรือเปล่า เราแค่เห็นปฏิกิริยาบางอย่างที่มันฟู่มันอันตรายแล้วดูว่าน่าจะเป็นกรดใช่ไหมฮะหรืออาจจะเป็นกรดเข้มข้นจริงหรือเปล่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือที่ผมเอาใช้คือกรดไนตริก นะครับกรดไนตริกเป็นกลุ่มกรดกรดกัดทองฉะนั้นมันไม่ค่อยทำปฏิกิริยากับโลหะตัวอื่นเช่นอลูมิเนียมไม่ไม่ทำแต่ถ้าเป็น copper เป็นทองแดงมันจะฟู่มันจะละลายเมื่อกี้เหรียญผมไปไหนหมดแล้วตอนนี้ละลายหมดแล้วนะฮะซึ่งน่ากลัวมากแต่ถ้าเกิดกรดไนตริกเจือจางประมาณหนึ่งนะครับแล้วทีผมเตรียมผมเตรียมมาหลายชั้นมากผมทาแว็กซ์ที่มือก่อนเมื่อกี้ทาวาสลีนนะครับเพื่อเพิ่มความมันเพิ่มเพิ่มเรื่องของไขมันคือถ้ามีน้ำมากมันจะซึมเข้าไปได้แต่ถ้าไขมันสูงมันจะซึมไม่ได้พอเทกรดลงไปบนมือ แล้วผมก็รู้สึกว่าผมโชว์ได้พอให้คนรู้แล้วว่านี่ผมโชว์แล้วผมรีบล้าง บอกไหมฮะผมอย่าทิ้งไม่นานถ้าผมทิ้งไม่นานมันก็จะเริ่มไหม้ได้หลักฐานที่จะเห็นได้ว่าเป็นกรดไนตริกคือมือข้างนี้จะไม่ค่อยชัดแต่นี้คือมือที่ลองเล่นเมื่อคืน เมื่อคืนลอง test กดอยู่หลายตัวมากถึงตีสองว่าตัวไหน work หรือความเข้มเท่าไหร่คือเหลืองอ๋อยเลยฮะ ถ้าถ้าคุณเห็นเขาว่าเขาทำเสร็จแล้วมือเขาเหลืองเนี่ยเขาใช้กรดไนตริก แม้ว่าเขาจะบอกว่ามันเป็นไฮโดรคลอริกเลยก็ตามนะครับซึ่งจริงๆยังมีมุกเชิงวิทยาศาสตร์นี้อีกเยอะแต่เราคงไม่มีเวลามาแฉกันขนาดนี้นะครับฉะนั้นผมคงได้ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอาจารย์เอกมากครับ หมดงานนี้นี่ไปเล่นกลขายสเกล่าได้เลยนะเนี่ยมืออาชีพมากเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเริ่มเข้มข้นมากนะครับ เดี๋ยวในช่วงนี้เนี่ยคิดว่าเราจะเบรกสัก สิบห้า นาทีนะครับ เพื่อไป ทานกาแฟและก็ขนม แล้วเดี๋ยวเข้ามาในประเด็นสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องของอัจฉริยะสร้างได้หรือไม่นะครับ โอเคครับ งั้นขออนุญาตเบรกสัก สิบห้า นาทีนะครับ เชิญข้างนอกเลยครับ มีกาแฟและขนมรออยู่
ของของไอ้
มันมันเออต้องต้องต้องดูว่าปริมาณที่เขา พี่นี่เหรอส่วนใหญ่ก็โดนกันใช่ไหม
อ่าว่าไง